นะคะ พา เอฟ ซี มาเดินนะคะ วันนี้จะทำอะไรบ้างเนาะวันนี้ก็ ชมทุ่งกันก่อนนะคะนี่นะคะ ทุ่งนาบรรยากาศยามเช้าๆนะคะตื่นเช้ามาก็ โอ้ คุณกัน จะนัด สวัสดีจ้าแม่บุญทินสวัสดีจ้าคุณพันจอมแปงอรุณสวัสดิ์จ้า เจ้าแม่บุญทินเชียงใหม่ฟังเจ้าค่ะคุณกบสตอรี่ค่ะขอบคุณนะคะอยู่ขอนแก่นเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ตอนเช้าๆนะคะนี่ตะวัน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะคุณกบสตอรี่ขอบคุณมากๆนะคะ ยามเช้าก็จะพาเดินชมบรรยากาศก่อนนะคะเดี๋ยว ก่อนเข้าไปล้างจานนะคะ ล้างถ้วยล้างจานตอนเช้าๆมันหนาวหนาวนะคะ ไปไปไปเราไปอยู่ที่ครัวกันนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ บรรยากาศหนาวค่ะคุณกบนะคะสิบสี่องศาครับยายบอกค่ะ อ้าวลูกเพชรก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะคะ หนาวจริงๆหนาวจริงๆมาแล้วมาแล้วนะคะ หนาวจริงๆหนาวจริงๆไปเข้าครัวกัน ไปเข้าครัวกัน หนาวแล้วหนาวแล้ว ล้างถ้วยล้างจาน
ยังไม่เห็นเลยจะมากดให้เขาแม่ครัวยังไม่ตื่น
มากดอะไร
ก็นอนดึก
เฮ้ มันหนาว น้ำอุ่นๆอยู่เดี๋ยวก็ล้างจานก่อน เดี๋ยวล้างจานก่อนนะคะ เอฟ ซี มาค่ะ